ท่านฉันหลังเพลงได้ด้วยเหรออยากได้ทั้งกองนะครับอยากไหมครับลุงพี่ครับ,รบพันสาไม่เกี่ยวใส่เดียวได้นะครับเอาไพี่พี่อมมีมตนไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอลุงพี่นีหรื้ำ ว่าไงไอ้สมฝากดูแลวัดด้วยพวกกูจะไปตามภารกิจกันกูรู้พวกมึงจะไปเที่ยวอัตมาไม่เกี่ยวอัตมาเป็นงานแต่งทำไมอ้อมถึงให้ท่านชินมารับผู่ของพี่พที่ชินนี่ไม่ได้บอกให้เป้เหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ ใช่ครับผมเป็นพระเวือนกับลูกเพียรแต่งกับพระอมจะแต่งงานกับพระไม่ได้เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทยมันก็เหมือนกัน,มนไม่เหมือนก่อนเป็นพระเขาเป็นทรพายมาก่อนนะอมรู้หรือเปล่าช่ายชัดเลยอยู่ไม่หรอพี่ พระก็ไม่ใหญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ยมีท่านพระเป็นดีเจแล้วก็ภาพเป็นบาร์เทนเดอร์เอาเบียร์มานทำไมเยอะแยะเนี่ยเอามาเถอะหลวงพี่เป้หนูครับหลวงพี่เป็นพระฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้โอ้โหสิอาตมาเขาไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตก,กันยังไงท่านฉันหลังเพลงได้ด้วยเหรอแดดทั้งกองเหรครับแดกไหมครับแดดแปรี่เลยพระขับรถให้นัง่งแปลกไหมครับหลวงพี่พ เอออาทรงเขาตัทายเอาจริงนะท่านอย่างท่านนะไม่ควรเป็นพระหรอกมันเกิดไปป่ะพี่เป้หลวงพี่เป้พี่เป้พี่ไม่เข้าใจอะไรเลยหลวงพี่เป้ครับข้างในเราไม่ตามกันครับไม่ตางรู้ลองพิสน์กันดูทาไม่ตาไม่ตามีจมูกเหมือนนกันเยวมาจรงะนีลูกงอยดูเลาไม่ตางไมรู้ก็ไม่อยากจะลุ้นแคิดไปแค่ไหนตมันจค I'm yeah.